ความเชื่อในเรื่องของกระบวนการวิจัยตรงนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับยังมองว่า คนวงการศึกษาน่าจะเป็นแกนนำในเรื่องของการนำกระบวนการวิจัยมาปรับใช้ในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ทีนี้จากประสบการณ์ที่ ค้นพบที่ตาโลใสก็ยังมีความเชื่อว่าโรงเรียนไหนๆก็สามารถนำกระบวนการวิจัยตรงนี้ไปปรับใช้ได้ เพราะการจัดการเรียนรู้ ที่เกิดประโยชน์สูงสุดและเป็นไปได้ก็คือการจัดการเรียนรู้ที่เรียกว่า learning by doing คือการเรียนรู้โดยผ่านการกระทำ จากประสบการณ์ที่ได้มีโอกาส ได้เจอกับผู้ประสานงานของสกวเห็นการนำเครื่องมือกระบวนการวิจัยไป ไปใช้กลุ่มชาวบ้านซึ่งส่วนมากเป็นคนที่ การศึกษาก็ไม่เยอะนะป สี่ ป หก ม สาม อะไรประมาณนี้นับภาษาอะไรกับเด็กที่เป็นคนที่อยู่ในวงการศึกษาและก็ครูอาจารย์ของเราที่เป็นผู้ที่สร้างการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนเพราะนั้นมองว่า เครื่องมือตัวนี้คงนำไปใช้ประโยชน์กับกับสถานศึกษาและการแก้ปัญหาได้ในทุกสถานการณ์ที่เราเป็นปัญหาทางออกการศึกษาอยู่ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กโรงเรียนขนาดใหญ่หรือสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่เพราะว่า กับชาวบ้านธรรมดาก็ยังทำได้เพราะฉะนั้นตรงนี้มองว่าการนำมาปรับใช้มายกระดับการศึกษาน่าจะเกิดประโยชน์สูงสุดเป็นนวัตกรรมและเป็นทางออกสำหรับการศึกษาในโอกาสต่อไป
สวัสดีครับกับผมเด็กชายอดิศักดิ์บุญชูครับ ในคำถามที่ว่ากระบวนการวิจัยคืออะไรนะครับ ในความคิดของผมผมคิดว่ากระบวนการวิจัยก็เปรียบเสมือนกับนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยพัฒนาผู้เรียนผ่านกระบวนการสิบขั้นตอนทั้งในรูปแบบของการพูดการสนทนาและรวมไปถึงการดำเนินชีวิตและกระบวนการวิจัยยังมีอิทธิพลที่ทำให้ประชาชนชุมชนมีส่วนร่วมกับครูและโรงเรียน
เป้าหมายที่เราต้องการจะพัฒนาศักยภาพเด็กเราเห็นทางออกในการแก้ปัญหาเพราะนี่คือการคืน วิธีเรียนให้เด็กได้เป็นเจ้าของความรู้ที่เขาสนใจใฝ่รู้โดยไม่ทิ้งบริบทชุมชนไม่ทิ้งองค์ความรู้ ทุกถิ่นที่ที่เขาต้องการหาคำตอบสุดท้ายนักเรียนเป็นผู้สรุป
การเรียนแบบเก่ากับการเรียนแบบวิจัยแตกต่างกันตรงที่การเรียนแบบเก่าก็คือการที่ครูจะเป็นคนไปสรรหาและคิดมาให้พวกเราอ่านหรือเขียนท่องจำครับ แต่การเรียนแบบวิจัยแตกต่างกันตรงที่การเรียนแบบวิจัยเราได้ออกไปนอกห้องเรียน และเราก็ได้ไปรู้จักคนอื่นๆมากมายครับ เราได้ คิดก่อนล่วงหน้าแล้วครับ ว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรเกี่ยวกับ การเรียนวิจัยครับ
เมื่อได้เรื่องมาเอามาทำพลือเอามาทำพลือปรึกษาหารือจะทำอย่างไร
เรื่องที่ได้มายังเหลือสามเรื่องยังเหลือสามเรื่องพวกเราเสนอสามข้อตกลง
ได้เราก็ถือกันคำว่าปฏิครับ ใครจะเสนออะไรอีกไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราก็เหลือวัตถุประสงค์สองข้อนะคะ
เมื่อลงเจ็ดเสร็จก็มาลงสีก็มาลงสีพยายามจนทีอย่าให้เลอะเทอะ
รอจนสีแห้งก็ทาสีเกก็ทาสีเกมันตัววิเศษเคลือบสีคงทน
พอโรงเรียนเข้ามาทำวิจัยเนี่ยเมื่อก่อนบทบาทโรงเรียนก็คือสอนตามหลักสูตรสอนในห้องเรียน มันก็มีตัวผู้เกี่ยวข้องไม่กี่คน มีหนังสือมีสื่อมีครู มีครูมีครูกับเด็ก แต่ว่าพอเด็กทำวิจัย ประเด็นที่เด็กทำวิจัยมันเป็นเรื่องคลอง เป็นเรื่องป่า เป็นเรื่องทะเล เป็นเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องชุมชน ผู้เกี่ยวข้องที่อยู่ในชุมชนจะเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นน้าเป็นอาเป็นหน่วยงาน ก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เด็ก มันทำให้บทบาทการการช่วยเหลือในการสนับสนุนการเรียนรู้ในเรื่องของของการเนี่ยสามารถสร้างการมีส่วนร่วมกับหลายหน่วยงาน คนที่ทำหน้าที่ช่วยสอนไม่ใช่แค่ครูอย่างเดียว ครูก็ทำหน้าที่เป็นผู้เขาเรียกจัดกระบวนการให้เด็กไปหาความรู้ด้วยตนเอง
ครูก็ช่วยเหลือพวกเราทุกๆด้าน เช่น คุณครูก็จะช่วยพิจารณาสิ่งที่พวกเราเลือก ว่าง่ายเกินไปไหม หรือยากเกินไป และคุณครูก็ให้คำปรึกษา สมมติว่าพวกเรากำลังเรียนเรื่องวิจัยกันอยู่ มาถึงหัวข้อ ตั้งโจทย์ปัญหาย่อยอะค่ะ คุณครูพวกเราก็จะไปถามคุณครู และคุณครูก็จะอธิบายว่าคำถามย่อยเป็นอย่างไรค่ะ
ทุกอย่างเป็นความรู้นะ คือการการการจัดการศึกษาเป็นกระบวนการหาความรู้ คือถ้ามองมองคือในสังคมในชุมชนเนี่ยทุกคนหาความรู้หมด อาชีพทุกอย่างเป็นความรู้ สิ่งแวดล้อมเป็นความรู้ เรื่องราวที่อยู่ในชุมชนในภายใต้ชีวิตครอบครัวเป็นความรู้ แต่ถ้าเรามองความรู้เป็นบทบาทของกระทรวงศึกษาแค่เพียงที่เดียว เท่ากับว่าความรู้มันก็อยู่ในตำรับและอยู่ในหนังสือ สิ่งที่สิ่งที่อยากจะให้เห็นก็คืออนาคตทางอนาคตก็คือว่าความรู้มันต้องต้องเขาเรียก ต้องสามารถ ขยายหรือขยับไปสู่ความรู้ที่เป็นชุมชน ความรู้ที่เป็นเรื่องอาชีพ ความรู้ที่เป็นเรื่องอะไรหลายๆเรื่องที่ที่ที่คุณครูในโรงเรียนสามารถนำไปจัดการศึกษาได้
ค่ะหนูนะคะก็อยากบอกกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการเรียนรู้นะคะ ค่ะก็กระบวนการวิจัยนะคะ ก็มีประโยชน์หลาย ๆ อย่างนะคะ เช่นในด้านการพูดการกล้าแสดงออกนะคะ และคุณธรรมจริยธรรมค่ะ ก็อย่างเช่นการทำงานกันเป็นกลุ่มสามัคคีกันในกลุ่มอะค่ะค่ะ ก็อย่างเช่นเพื่อนของหนูนะคะเขานะคะก็เป็นคนที่ไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงออกนะคะ แต่พอมีขบวนการวิจัยเข้ามาในโรงเรียนนะคะ ก็ทำให้เขานะคะ ได้เปลี่ยนไปเลยค่ะ จากคนที่ไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงออกนะคะ ก็กลายเป็นคนที่กล้าพูดกล้าแสดงออกค่ะ ค่ะและถ้าลูกหลานของท่านหรือโรงเรียนต่างๆนะคะ อยากมีความสาม ผลชุดของหนูนะคะ ก็นำกระบวนการวิจัยนะคะ เข้าสู่โรงเรียนของท่านนะคะ และหนูเชื่อมั่นว่า ถ้าถ้าอยากให้เด็กสตูลเก่งเหมือนพวกหนูนะคะ ก็นำกระบวนการวิจัยนะคะ เข้าสู่โรงเรียนของท่านนะคะ และหนูเชื่อมั่นว่าการศึกษาของจังหวัดสตูลนะคะ ได้ปรับเปลี่ยนไปในไปในแนวทางที่ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
การเรียนรู้ในอนาคตเนี่ย เด็กจะเรียนผ่านความจริง ลดการใช้ห้องแลบในห้องเรียน ลดการยกตัวอย่างในห้องเรียน แต่มาการเรียนผ่านความจริงที่ ที่บนพื้นฐานชีวิตชุมชน ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้มันมันเป็นงานวิชาการหมด วิชาการที่อยู่ในทะเล วิชาการที่อยู่ในคลอง วิชาการที่อยู่ในภายใต้วัฒนธรรมวิถีชุมชน ซึ่งเด็กสามารถไปค้นหาความจริงในชุมชนได้